สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เช้าที่สดใสนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอยู่ในช่วงแบบเปิดกาชากันหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราห่างหายจากการเปิดกาชาไปสักพักเลย ตู้นี้เป็นตู้ที่ผมอยากได้นะครับ เพราะว่าผมอยากได้เซนะในชุดลำลองนะครับ เพราะว่าน่ารักตั้งแต่ของ JP แล้ว มาเรามาลองดูนะครับ ผมมีไม่เยอะเท่าไหร่ ผมมีประมาณ3ตั๋วกับอีก 4,500 นะครับ แต่ผมจะไม่เปิดหมดหรอกนะ จะเปิดแค่ตั๋วพอ มาเริ่มกันเลย โลฟรีก่อนนะครับ โอเค ไม่วันช็อตว่ะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร <coughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
条件がクリアされました。私たちは今日この瞬間を絆と定義し、
โอเคไม่เป็นไรครับ
証明することになるでしょう。
มา10โลแรกว้าวผมจะเปิดแค่ตั๋วนะ ออกก็ออกไม่ออกก็ไม่ โอเค หัวใจดวงเดิมเพิ่มเติมคือไม่ออกนะครับ วันนี้จะมาเร็วนิดนึงเพราะว่า
最高のご奉仕をお約束し、
เราจะเปิดก่อนไปทำงานนะครับผม
ご主人様へのご挨拶といたします。
เป็นเช้าที่สดใสจริงๆนะ20นะครับ ว้าว โอเค ไอ้สัตว์ นิ่งจิ๊บ
ゲヘナ学園
ไม่ได้เจอกันนาน
給食部のジュリと言います。
เกลือเหมือนเดิม
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
หมดแล้ว เร็วเหลือเกิน โอ้โห พี่ชายก็เกิน อันนี้คือสุดนะ สุดในรุ่นน่ะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？ゲヘナ学園
โอ้โห สุดในรุ่นเลย
給食部のジュリと言います。
หมดแล้ว
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
เพชรหน่อยก็ได้ อยากได้จริงๆเซนะ โอ้โห กูว่ากูควรหยุดว่ะ กูว่ากูควรหยุดว่ะ
私が来てもよかったんでしょうか。
แต่จิตใจมันยังร่ำร้องให้ไปต่อว่ะ
邪魔だと思いましたら、
ทำไงได้วะ
いつでも
โอ
おっしゃってください。
้ โอ้ยมาแล้วทีโอ้ตัวแรก โอ้โห กว่าจะมา
怪我をされた方はいらっしゃいます。
เกือบ50หลุดด้วยมั้งเนี่ย ดูทรง อะ โอ้อารูเด
あら、
ส
今回はどんな依頼？
โอเค โอเคโอเค
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
เปิดหมดเลยแล้วกัน จ้างแม่งเดี๋ยวไปหาใหม่ โอ้ยโคตรเค็มเลย เป็นเช้าที่ทำงานไม่มีความสุขแน่เลย กูดูตรงนั้นแหละ
会えて嬉しい。
โอ้โห
白衣の天使があなたを訪ねてきましたよ。
มาเร็วไป โอ้โห61แม่งออกตัวเดียว โอ้โห มาเร็วไปเร็วจัดอะ โอ้โห ท่ออ่ะ ไป กูท่อ ไอ้เหี้ย